ดีกรีเหรียญโอลิมปิก กุลวุฒิ-จันทร์แจ่ม ถือธงชาติไทยพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันทีมชาติไทยและ บี จันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยสากลหญิงได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ถือธงไตรรงค์นำทัพนักกีฬาไทยในพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ขณะที่ไทยเตรียมส่ง บิว ภูริพลบุญสอนเป็นผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตนในงาน บิ๊กต้อม ธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเปิดเผยว่าได้หารือกับสมาคมกีฬาเพื่อคัดเลือกนักกีฬาที่เหมาะสมที่สุดในการถือธงชาติและมีมติให้กุลวุฒิเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และจันแจ่มเจ้าของเหรียญทองแดงมวยสากลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รับหน้าที่สำคัญดังกล่าวในพิธีเปิดซีเกมครั้งนี้ สำหรับผู้กล่าวคำปฏิญาณ บิว ภูริพลบุญสอนลมกรดทีมชาติไทยจะเป็นผู้ถือธงปฏิญาณพร้อมด้วยนักกีฬาที่ร่วมกล่าวคำปฏิญาณอีกสองคนได้แก่ หยู บัลลังก์ทับทิมแดงแชมป์โลกเทควันโดรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมและธัญญา จังหวัด อ หญิงธัญพรพฤกษากรนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยผู้เคยผ่านศึกโอลิมปิกมาแล้วหลายครั้งโดยทั้งหมดถือเป็นตัวแทนที่มีความเหมาะสมและเป็นเกียรติอย่างยิ่งในพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้